ถ้าพูดถึงเทรนด์ของการดูแลสุขภาพนะคะชนว่าการดูแลสุขภาพผิวเนี่ยถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพอันดับต้นๆที่ทุกคนไม่มองข้ามแล้วก็ให้ความสำคัญอย่างมากเลยค่ะ แต่สำหรับเทรนด์ของปีนี้นะคะชนบอกเลยว่าการดูแลสุขภาพผิวด้วยเครื่องดื่ม Beauty Drink เนี่ยถือว่าเป็นที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ถือว่าเป็นกระแสมากๆค่ะ วันนี้ฉันขอแนะนำผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Nutritional นะคะ ได้แก่เครื่องดื่ม Nutritional Moe Lycopene ค่ะ เป็นน้ำองุ่นขาวและน้ำองุ่นแดงเข้มข้น ซึ่งมีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอนสูงถึง 250 มิลลิกรัม และไลโคปีน 1.5 มิลลิกรัมค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของวิตามินซี วิตามิน E และวิตามิน B2 ที่ดีต่อผิวมากๆด้วย ในส่วนของ Moe Lycopene นะคะ จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ฝ้ากระจุดด่างดำดูจางลง รวมถึงช่วยให้ผิวสามารถทนต่อรังสี UV ได้ดีมากขึ้น ทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้น เปล่งปลั่ง และช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยได้ดีมากๆด้วยนะคะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่รสชาติอร่อยดื่มง่าย แล้วก็ตรงจุดนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ พูดถึงน้ำองุ่นนะคะ ทั้งองุ่นขาวแล้วก็องุ่นแดงเนี่ย มีส่วนประกอบมากมายหลายอย่างเลย มีสารอาหารสำคัญมากมายที่ช่วยในเรื่องของผิว ทั้งการเป็นสาร antioxidant มีส่วนประกอบของคาเตชินนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการยับยั้งการเจริญเติบโตของอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว รวมถึงการอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B1 และวิตามิน B2 ที่ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง แล้วก็ดูขาวเป็นธรรมชาติ แต่สำหรับในส่วนของ Moe Lycopene นะคะ ตัวที่จะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ไฮไลท์เลย ก็คือในส่วนของตัวไลโคปีนนั่นเองค่ะ ซึ่งไลโคปีนนะคะจะเป็นแคโรทีนอยด์ที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นตัวที่เขาเรียกว่ามีฤทธิ์ที่ดีกว่าเบต้าแคโรทีนนะคะ สูงถึง2 เท่า แล้วก็มีฤทธิ์ที่ดีกว่าแอลฟาโทโคฟิรอลนะคะถึง 10 เท่านั่นเอง จึงมีส่วนช่วยทำให้ผิวแข็งแรง ช่วยลดอัตราของการเผาไหม้ของผิวหนังจากแสงแดดได้ถึง 40% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มองหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยให้ผิวขาวนะคะ Moe Lycopene เป็นตัวที่เราแนะนำเลยไลโคปีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่าช่วยในเรื่องของการชะลอความชรา แล้วก็ช่วยในเรื่องของการต้านความเสื่อมของร่างกาย ช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีนะคะ ลดความเสี่ยงของการเป็นหลอดเลือดหัวใจ และที่สำคัญก็คือเขาเรียกว่าลดอัตราเสี่ยงของการเป็นมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยนั่นเองค่ะซึ่งในส่วนของไลโคปีนนะคะ จะมีอยู่มากนะคะใน ผลไม้เช่นมะเขือเทศ ในมะเขือเทศเนี่ยถือว่ามีไลโคปีนสูงมาก แต่ในมุมมองชนนะคะ มะเขือเทศเนี่ยบางคนก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ชอบในส่วนของรสชาติทำให้การกินมะเขือเทศเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบทุกคนจะมากินสดๆในชีวิตประจำวันนะคะ อาจจะเป็นการใส่ปนไปในอาหาร ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไม่ว่าจะเป็นสลัดนะคะ ซึ่งทำให้คนเราเนี่ยมีความถี่ในการทานมะเขือเทศน้อยทำให้การได้รับไลโคปีนก็น้อยลงตามไปด้วยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยมันง่ายกว่าตรงที่การทานโมเอะ1ขวด คุณจะได้ไลโคปีนเท่ากับการทานมะเขือเทศสูงถึง 85 ลูกเลยทีเดียวชนถือว่าสำหรับใครที่ ชอบทานมะเขือเทศ หรือใครก็ตามที่ไม่ชอบทานมะเขือเทศนะคะ การทาน Moe Lycopene เนี่ยถือว่าช่วยเติมในเรื่องของสารไลโคปีนที่จำเป็นต่อผิวได้ดีมากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะ ยังมีข้อดีหรือว่ามีส่วนดีที่ช่วยในเรื่องผิวรวมถึงในเรื่องของการป้องกันมะเร็งด้วย นอกจากนี้ค่ะ Moe Lycopene ยังมีส่วนผสมของ L-กลูตาไทโอนสูงถึง 250 มิลลิกรัมเลยทีเดียว ซึ่ง L-กลูตาไทโอนเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกายที่มีความสำคัญในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ และช่วยในเรื่องของการยับยั้งเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้ากระและก็จุดด่างดำนะคะ การรับประทาน L-กลูตาไทโอนจึงช่วยให้ผิวพรรณดูขาวสดใสมากขึ้น และที่สำคัญ L-กลูตาไทโอนยังช่วยในเรื่องของการขับสารพิษออกจากตับทำให้ร่างกายทำงานแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของกลูตาไทโอนที่เราเลือกใช้นะคะ ตัวนี้เป็นกลูตาไทโอนที่อยู่ในรูปแบบของ oxidized form ซึ่งมันพูดง่ายๆก็คือมันเป็นตัวกลูตาไทโอนที่สลายตัวได้ยากกว่ากลูตาไทโอนปกติทั่วๆไป สามารถคงสภาพของสารสำคัญที่อยู่ในกลูตาไทโอนได้มากกว่านะคะ เวลาที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้รับกลูตาไทโอนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เห็นผลชัดเจนมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ค่ะ Moe Lycopene ยังมีส่วนผสมของสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีเขาเรียกว่าคุณสมบัติที่ดีมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิตามินซีนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะมากค่ะ เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวพรรณดี สร้างเซลล์ผิวหนังใหม่ ป้องกันการเกิดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยต้านการเกิดเม็ดสีเมลานิน แล้วก็ช่วยให้แผลสมานได้ไวมากขึ้นด้วย รวมถึงส่วนผสมของวิตามิน E ซึ่งเป็นหนึ่งในวิตามินที่ถือว่าสำคัญแล้วก็จำเป็นต่อร่างกายมากๆค่ะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันการแตกของเม็ดเลือดแดงนะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดกระบวนการอักเสบในร่างกาย และมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เซลล์หรือเนื้อเยื่อต่างๆถูกทำลาย และที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยนั่นเองนะคะ วิตามิน E เนี่ยสำคัญแล้วก็จำเป็นมาก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดเลือนริ้วรอยนะคะ เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นแล้วก็แลดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งตัวก็คือในส่วนของวิตามิน B2 ค่ะ เป็นตัวที่ช่วยในกระบวนการสร้างการเจริญเติบโตของการสืบพันธุ์นะคะ รวมถึงในส่วนของผิวเนี่ยก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณนะคะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงเล็บแล้วก็เส้นผมไปในตัวด้วยนั่นเองค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ Moe Lycopene นะคะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชนแนะนำสำหรับทุกคนที่อยากดูแลผิวเลยจุดเด่นนะคะ ปกติเนี่ยอาหารเสริมทั่วไปที่มีไลโคปีนอย่างที่ชนบอกค่ะว่าจะใส่ไลโคปีนสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1% แต่ Moe Lycopene นะคะ เราใส่ไลโคปีนให้เห็นผลชัดเจนสูงสุดถึง 10% เลยทีเดียว รวมถึงกลูตาไทโอนที่เราใส่ในโดสที่สามารถเห็นผลในเรื่องของความขาวกระจ่างใสได้แบบชัดเจนและปลอดภัยนะคะ การทานผลิตภัณฑ์ Moe Lycopene ง่ายๆนะคะ วันละ 1 ขวด ก็เทียบเท่ากับการทานมะเขือเทศสูงถึง 85 ลูกเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูแลผิวนะคะ ชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้วนะคะ หรือไม่ชอบกินมะเขือเทศก็ตาม ผลิตภัณฑ์ Moe Lycopene ชนถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมาก ทำให้การเห็นผลในเรื่องของการดูแลทำให้ผิวขาว สามารถทนต่อรังสี UV จากแสงแดดได้ดีมากขึ้นนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำดูจางลง ผิวพรรณดูเนียนนุ่มขาวกระจ่างใส ใครที่ต้องการมีผิวพรรณที่ดีแบบนี้ แนะนำเลยว่า Moe Lycopene นะคะ เครื่องดื่มในกลุ่มของ Nutrinol เป็นตัวที่เป็นทางเลือกดีมากแค่วันละ 1 ขวดต่อวันค่ะ จะทำให้ผิวพรรณของคุณดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวนะคะ ในกลุ่มของ Nutrinol นะคะ อีกหนึ่งตัวที่ชนจะแนะนำก็คือผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม Nutrinol Moe Sea Buckthorn นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะมากค่ะ ในเรื่องของการช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น ลดปัญหาผิวหมองคล้ำนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระแล้วก็ช่วยทำให้สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้น ที่สำคัญช่วยลดปัญหาผิวไวต่อแสงแดดได้ดีมากๆค่ะ เครื่องดื่ม Nutrinol Moe Sea Buckthorn นะคะ มีส่วนผสมของน้ำองุ่นขาวเข้มข้นนะคะ และมีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอน 180 มิลลิกรัม คอลลาเจนไตรเปปไทด์ 1,600 มิลลิกรัมค่ะ และในส่วนของ sea buckthorn ซึ่งเป็นผลไม้ในตำนานเลยค่ะ ที่ถือว่าเป็นสุดยอดของผลไม้บำรุงผิวนะคะ ที่อุดมด้วยวิตามินสูงมากๆ sea buckthorn ได้รับการขนานนามว่าเป็น The Beauty Treatment Fruit นะคะ ก็คือเป็นผลไม้ที่ดีนะคะ แล้วก็เด่นในเรื่องของการบำรุงผิวนั่นเองค่ะ sea buckthorn นะคะ เป็นเขาเรียกว่าพืชนะคะที่เจริญเติบโตในแถบยุโรปแล้วก็อเมริกา มีอายุมากกว่า 25-40 ล้านปีมาแล้วค่ะ ถิ่นกำเนิดจริงๆของเขาเนี่ยอยู่ในโซนของยุโรปตะวันตกนะคะ หรือว่าเอเชียกลาง พูดง่ายๆก็คือในพื้นที่ที่มีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ ก็ sea buckthorn จะสามารถเจริญเติบโตได้ดี sea buckthorn เนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามิน E แคโรทีน และกรดอะมิโนหลายชนิดค่ะ ในส่วนของโอเมก้า 369 สารฟลาโวนอยด์ เลซิตินนะคะ แร่ธาตุและโปรตีนที่ร่างกายต้องการ โดยที่สำคัญที่สุดคือมีวิตามินซีสูงกว่าผลไม้ทุกชนิดนะคะ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนที่สูงกว่าอาหารชนิดอื่นด้วยนั่นเอง ในส่วนของเมล็ด sea buckthorn นะคะ ยังอุดมไปด้วย SOD หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีความเข้มข้นมากกว่าโสมถึง 4 เท่านะคะ sea buckthorn มีวิตามิน E ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยมค่ะ ช่วยในเรื่องของการป้องกันการออกซิเดชันของสารในกลุ่มไขมัน ช่วยทำให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัย ช่วยชะลอกระบวนการเสื่อมของสภาพเซลล์ผิวต่างๆด้วยนั่นเอง sea buckthorn มีสารประกอบนะคะที่ช่วยในเรื่องของผิว มีไลโคปีนด้วยค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการชะลอความชรา ต้านความเสื่อมของร่างกาย ช่วยให้ระบบการไหลเวียนเลือดดีขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็โรคมะเร็งด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของ sea buckthorn นะคะ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ช่วยทั้งการต้านอนุมูลอิสระจากรังสี UV มลภาวะและสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่จะทำให้ผิวเกิดริ้วรอยนะคะ sea buckthorn มีส่วนช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้น แล้วก็เติมความเรียบเนียนให้กับผิว ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย ปรับผิวให้ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ และช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวใหม่ด้วย นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของ Moe Sea Buckthorn ยังมีส่วนผสมของคอลลาเจนไตรเปปไทด์ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นคอลลาเจนจากปลาน้ำจืด ซึ่งมีอนุภาคขนาดเล็ก สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายและก็รวดเร็วนะคะ เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในร่างกายได้มากที่สุดค่ะ มีส่วนช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ผิว ช่วยให้ผิวพรรณขาวใส คืนความอ่อนเยาว์ และที่สำคัญช่วยบำรุงผมและบำรุงเล็บด้วยนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะยังมีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอนนะคะ เป็นกลูตาไทโอนจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ อยู่ในรูปแบบของ oxidized form นะคะ ซึ่งมีความคงตัวสูงค่ะ เมื่อเรา บริโภคในส่วนของ L-กลูตาไทโอนที่อยู่ใน Moe Sea Buckthorn เข้าไปนะคะ ร่างกายจะสามารถดูดซึมกลูตาไทโอนเอาไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการทานกลูตาไทโอนทั่วๆไป L-กลูตาไทโอนมีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสช่วยให้ผิวขาวเปล่งปลั่ง นอกจากนี้ค่ะ Moe Sea Buckthorn ยังมีส่วนผสมของวิตามินซีเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกาย ช่วยในเรื่องของการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ป้องกันการเกิดริ้วรอย และช่วยต้านการทำงานของเม็ดสีผิวด้วยนั่นเอง นอกจากนี้ค่ะ ยังมีส่วนผสมของวิตามิน E ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เซลล์และเนื้อเยื่อของเราเนี่ยสามารถคงสภาพได้ดีนะคะ ปกป้องเซลล์และต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวให้สุขภาพดีและดูอ่อนเยาว์ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย รวมถึงฝ้ากระจุดด่างดำและที่สำคัญทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็แลดูกระจ่างใสมากขึ้น ในส่วนของ Moe Sea Buckthorn นะคะ อย่างที่ชนบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถือเป็น The Beauty Treatment Fruit เลยนะคะสำหรับ sea buckthorn เพราะว่าเป็นผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินหลาย ๆ ตัวนะคะที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผิว แล้วก็ถือว่าเป็นผลไม้นะคะในตระกูลที่มีสาร antioxidant สูงมาก ๆสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยนะคะ มีปัญหาในเรื่องของผิวขาดความชุ่มชื้น มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ Moe Sea Buckthorn และ Moe Lycopene ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คุณจำเป็นต้องทานเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ การช่วยลดเลือนจุดด่างดำช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น ช่วยเติมคอลลาเจนในชั้นผิวนะคะสองตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแนะนำง่ายๆค่ะ แค่ทานวันละ 1 ขวดเท่านั้นนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวได้ดีมากๆ ที่สำคัญอย่างที่ฉันบอกค่ะว่าเครื่องดื่ม Beauty Drink เนี่ยสำหรับเทรนด์ของการดูแลสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นเทรนด์ที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจนะคะ แล้วก็การดื่มเรียกว่าอาหารเสริมที่เป็นน้ำเนี่ยร่างกายจะสามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้ดีมากกว่า โดยเฉพาะในเรื่องของเซลล์ผิวด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าถามชนนะคะ จุดเด่นของการทานผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม Nutrinol Moe ทั้ง 2 ตัวนะคะ ทั้งไลโคปีนและ sea buckthorn เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับ คนไทยแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพฤติกรรมการทานอาหารของคนไทยก็การเขาเรียกว่าอะไรการทานผักแล้วก็ผลไม้เนี่ยจะค่อนข้างน้อย ด้วยความที่เรามีวิถีการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างเร่งรีบนะคะ บางทีเราไม่สามารถเลือกการทานอาหารให้ครบตามหลักโภชนาการหรือตามที่ร่างกายต้องการได้ การที่เราทานผักหรือว่าผลไม้ไม่มากเพียงพอ ก็เลยส่งผลทำให้ผิวเนี่ยเกิดการเสื่อมเซลล์ต่างๆ เกิดการเสื่อมก่อนวัยนะคะทำให้ คนไทยเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของริ้วรอย ผิวหน้าไม่กระจ่างใสรวมถึงเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่เราเจอกับรังสี UV สูงมากๆ เป็นเมืองร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ผิวจะโดนรังสี UV ทำลายก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของผลิตภัณฑ์โมเอะนะคะ ทั้งไลโคปีนและ sea buckthorn เนี่ยก็จะเข้ามาตอบโจทย์สำหรับพฤติกรรมการกินของคนไทยด้วยนะคะ บางทีเราอาจจะไม่มีเวลาที่จะมานั่งทานมะเขือเทศ ไม่มีเวลาที่จะทานผลไม้ให้ได้มากพอ มีพฤติกรรมการกินผักที่ไม่ได้เยอะเพียงพอต่อความต้องการที่จะทำให้ผิวเราดีได้ ผลิตภัณฑ์ 2 ตัวนี้ก็เข้ามาตอบโจทย์นะคะ และที่สำคัญคือด้วยนวัตกรรมต่างๆ ด้วยสารอาหารต่างๆ ที่เราพัฒนานะคะ แล้วก็คิดค้นสูตรมาแล้วเนี่ยทำให้มันตอบโจทย์เรื่องผิวได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือปลอดภัยใช้สารสกัดจากธรรมชาติสำหรับใครที่ต้องการดูแลผิวอย่างปลอดภัยและเห็นผลชัดเจน ผลิตภัณฑ์ Nutrinol Moe นะคะ ทั้งไลโคปีนและ sea buckthorn เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เราแนะนำแล้วก็เอาใจคนรักผิวในปัจจุบันนี้ค่ะ